ให้ข้อมูลเบื้องต้นของผู้สื่อข่าวนะ ซึ่งพี่น้อง เกษตรกรทำนาทุกๆคนก็จอมองตีนิดเดียวหนึงดอกนะกสิพยายามขยับไปให้เรียบร้อย น้ำท่วมค่ะ แล้วก็อยู่หันเป็นหน้า แต่น้ำไหลเชี่ยว รอบนี้น้ำไหลเชี่ยว อ่า สวัสดีคุณหยุดมาแต่บ้านย่ายว่างหันละ <laughs> น้ำท่วมแล้ว <laughs> ขนของพี่น้องบรรกลางบ้านสาเกตนะ ไปทางนั้นก็คือวัดนะเหลือนิดเดียว อ่า แต่ว่าได้โครงการตัวนี้มานี่คือความต้องการของพี่น้องฝายตะลิงกันกันดินชาล่างนี่ของท่านสส ดรพิรพันธ์พลุสุขท่านบุญแก้ว
ที่สิ่งนี้เราจะไปเบิ่งหม้องเขาเขาหนึ่งเขาเก็บ แม่น โอ้มันก็นี่ตัวนี่มันก็ย้อนเนาะ นี่น้ำ
น้ำลำเซ
น้ำลำเซมันก็แม่นจักรยานนี่บ่ค่อย
ว่ามื้อเดี๋ยวนี้ยังขึ้นอยู่เด้
ขึ้นแล้วเนาะน้ำกำลังมาอย่างนี้
เพราะว่ามื้อเช้ายังอยู่หม้องนี้
ไว้ครับอีกสองมือก็สิ
นั้น โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ อีกทั้งภายในงานยังมีกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ในการปกป้องชั้นบรรยากาศโอโซนชิงรางวัลมากมาย พิจิตร กาญจนกุล รายงาน
ตามมาทาง มาเลยครับ ถามถามว่า ไม่เพราะว่าให้หลายหน่วยงานนะครับระดับจังหวัดนะครับระดับอำเภอก็ฝากให้ อ่าท่านมาดูแลนะครับ ผู้นำ นะครับในจังหวัดยโสธรเนี่ยได้ประกาศให้ ให้พิบัตินะครับจริงๆแล้วนะครับทางกับทางท้องถิ่นท้องที่ของตำบลศรีฐานว่าหันไปตำบลโพธิ์ชัยนะครับก็ไปเบิ่งมาแล้วนะครับมืออื่นไม่ของไผ่ยัง
ไปไปไป
ประมงนะครับ หาปลาจับปลาบึก ตัวขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนะครับได้นะครับ แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของแม่น้ำชีอำเภอมหาชนะชัยเรานะครับ นะครับ ตัวใหญ่มาก
ดู เธอ ดู ปลาบึก
สิตั้งคืนไทยลูกจะได้เยิน
ดู
ไม่ได้ไปหอดแม่ค้าง่ายดอก
ดู
นั่น
ดู ราวๆร้อยร้อยโลได้ไหม
เอารถมาเอาแล้วเนี่ยเอาใส่สามร้อยพะยี่เพียงเดียว
เนี่ย
ถ้าแรงสูมันโคตร
ปาดร้อยกิโลร้อยกว่าโล
ฮะ
แม่น้ำได้